สวัสดีครับ ช่วงนี้ห่างหายไปนานเลยนะฮะ ก็พอมีโอกาสแวะมาแจ้งข่าวแล้วก็ทำพอดแคสต์ไปในตัวเลยนะฮะ ใช้โอกาสนี้ ทำกันในคลิปเดียวไปเลย ช่วงเวลาที่ห่างหายไปเนี่ยมีหลายอย่างเกิดขึ้นกับผมหลายเรื่องนะฮะ เรื่องแรกนะครับก็คือพ่อของผมเนี่ยเขาล้มนะฮะ คือหกล้มแล้วก็หัวฟาดพื้นนะฮะ หัวแตก ก็พาไปโรงพยาบาล พอกลับมาได้ไม่นานก็ล้มอีกนะฮะ ซึ่งผมจะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าตอนที่ผมพาพ่อไปโรงพยาบาลเนี่ยที่ตึกอุบัติเหตุเนี่ยมีคนแก่ล้มมาโรงพยาบาลเยอะมากนะฮะ วันหนึ่งเนี่ยผมว่านะจำนวนคนมาต่อวันเท่าที่ผมสังเกตนะ ผมว่าน่าจะมีเกิน30รายต่อวันนะ มีมาเรื่อยๆเดี๋ยวก็เข้ามาล้ม เดี๋ยวก็เข้ามาล้ม ทีนี้ความหนักเบามันขึ้นอยู่ที่ว่าเขาล้มไปแล้วเขาไปฟาดกับอะไรนะ ถ้าล้มลงพื้นก็โอเคหน่อย บางคนล้มแล้วตกบันไดอันนี้ก็หนักแข้งขาหักว่ากันไปนะฮะ คนแก่สวอายุประมาณ 70-80 เนี่ยล้มกันเป็นว่าเล่นเลยนะฮะ แล้วก็แต่คนสวเนี่ยพอล้ม อาการที่เจอมันจะหนักกว่าหนุ่มสาวทั่วไปนะฮะ ก็คือบางทีมีสะโพกหักแข้งขาหัก บางคนล้มที่พื้นธรรมดาขาหักเลยก็มีนะฮะ นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมห่างหายหน้าไปนะ จริงๆก็ไม่ได้หายไปไหนหรอกก็ไปดูแลพ่อนะฮะ ก็เลยต้องเข้าออกโรงพยาบาลจนแบบว่านางพยาบาลจำหน้าได้นะฮะ เห็นหน้าผมแล้วแบบเขาทักเลยแบบอ้าว หมอไม่ได้นัดวันนี้นี่ครับ ผมก็ได้บอกว่า ไม่ได้มีนัดครับ แต่ว่าพ่อผมล้มอีกแล้ว ก็รักษากันไปนะฮะ ก็เลยถือโอกาสนี้มาเล่ามาบอกเตือนสำหรับเพื่อนๆที่ดูแลพ่อแม่สวนะฮะอายุประมาณ 70-80 บวกเนี่ยระวังเรื่องนี้ให้มากนะฮะเรื่องการล้มเนี่ยสำคัญมาก นี่ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ผมหายไปนะครับแต่อีกเหตุผลหนึ่งที่หายไปก็คือผมได้ลองกล้องฟิล์มตัวนี้นะฮะโอลิมปัสตัวนี้อย่างในภาพนี้ฮะตัวนี้ผมยืมมาจากพี่ชายนะครับแล้วก็ใช้เวลาที่หายไปเนี่ยในการไปดูพ่อด้วยแล้วก็ลองถ่ายกล้องฟิล์มตัวนี้ด้วยนะฮะลองฟิล์มลองจนเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกอย่างก็ดูจะผาสุกไปด้วยดีนะฮะผมก็ทำการส่งฟิล์มตัวนี้ไปที่ร้านล้างผมก็กะเวลาว่าถ่ายฟิล์มเสร็จพ่อก็น่าจะอาการดีขึ้นพอทุกอย่างโอเคลงตัวผมก็จะเริ่มกลับมาโดยการเขียนบทความกล้องฟิล์มตัวนี้นะฮะรีวิวกล้องฟิล์มก็เกิดสิ่งไม่คาดฝันขึ้นอีกฮะ ซึ่งผมคิดว่าคุณไม่น่าจะได้เจอเรื่องแบบนี้กันบ่อยๆอ่ะคือผมส่งฟิล์มไปที่ร้านล้างนะอันนี้เป็นฟิล์มหนังนะส่งไปที่ร้านล้างปรากฏไปถึงฟิล์มหายครับคือพัสดุไปถึงแต่ฟิล์มอ่ะ ไม่รู้ว่าหล่นหายไปไหนแล้วที่ร้านก็ลองเช็คดูปรากฏว่าพัสดุเนี่ยมันมีรอยฉีกขาดครับแล้วก็มีรอยแบบถูกปิดซ่อมอ่ะผมส่งกับขนส่งสีเหลืองนะฮะส่งมานานแล้วแล้วก็แบบส่งแบบนี้มาตลอดคือส่งใส่ซองนะฮะก็ไม่เคยมีปัญหานะจนครั้งเนี้ย ซองขาดผมพยายามเดาว่าสาเหตุที่ขาดเนี่ยมันอาจจะเกิดจากว่าพัสดุเนี่ยมันอาจจะทับกันหลายๆชิ้นนะฮะจากที่เราเคยเห็น คนที่เขามาส่งของเนี่ยพัสดุมันจะถูกกอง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 มาด้วยกันใช่ไหมครับอาจจะเจอชิ้นที่แบบมีขอบคมๆหน่อยไปบาดแล้วขาดแล้วซองผมมันก็ดันบางด้วยก็เลย เรียบร้อยฮะไม่รู้หล่นหายไปไหนผมก็เซ็งอยู่ประมาณ15นาทีนะแล้วก็ช่างมันเถอะทำอะไรไม่ได้เพราะไม่รู้จะตามที่ไหนเหมือนกันซึ่งตอนที่ผมส่งเนี่ยผมส่งเงินไปพร้อมกับฟิล์มนะครับก็คือเป็นเงินค่าล้างสแกนไปพร้อมกับฟิล์มเลยร้านทักมาบอกว่าลูกค้าครับพัสดุมาถึงแล้วเงินยังอยู่ครับแต่ฟิล์มหายตอนแรกผมก็นึกว่าเฮ้ยร้านแม่งเล่นมุกป่าวะ คุยไปคุยมาไม่มุกฮะแม่งหายจริงไม่รู้จะไปหาที่ไหนนะผมก็พยายามส่งเรื่องตามไปหาค่ายเหลืองเนี่ยค่ายขนส่งเหลืองเนี่ยส่งไปหลายวันแล้วส่งอีเมลไปนะ เงียบกริบโทรเข้า call center ไม่มีคนรับสายไม่ว่างตลอดนะก็เลยช่างแม่งแล้วกันมันเกิดขึ้นแล้วนะอาจเป็นได้ว่าดวงชะตาผมจะไม่ได้ลองฟิล์มม้วนนี้นะอันนี้มันเป็นฟิล์มหนังด้วยก็ โอเคไม่เป็นไรก็จะเริ่มกลับมาทำคลิปเรื่อยๆนะฮะออกมาเรื่อยๆเหมือนเดิมแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยถ้าใครเห็นในช่อง YouTube ของผมเนี่ยจะมีการขายของมือสองบ่อยก็นั่นแหละฮะผมขายจริงๆ <laughs> คือว่าของมันเริ่มล้นนะฮะแล้วก็แบบซื้อมารีวิวแล้วก็เบื่อแล้วอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็ขายออกเพื่อไปลองตัวใหม่นะฮะโดยมากอุปกรณ์พวกนี้เป็นของผมเองทั้งนั้นนะฮะตำหนิอะไรผมก็จะลงไว้ให้เห็นชัดเจนเพราะว่าผมเองเนี่ยก็ไม่เคยได้สปอนเซอร์จากค่ายอะไรเลยนะฮะไม่เคยได้เลยเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยพอผมกลับมาก็อาจจะมีการถ่ายคลิปลงขายของคลิปปล่อยของเยอะนิดนึงนะครับก็คือ ต้องมีการระบายของออกไปบ้างแล้วก็เพื่อนๆใครที่ดูช่องนี้แล้วก็อยากจะสนับสนุนสามารถสนับสนุนกันได้ผ่าน Super Thanks นะครับซึ่งมันก็มีหลายราคานะครับสะดวกเท่าไหร่ก็จัดไปตามที่ไหวนะครับ ในคลิปพอดแคสต์นี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับซึ่งผมคิดว่าผมจะใช้พอดแคสต์นี่แหละในการซึ่งผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยพอดแคสต์เนี่ยผมอาจจะมาใช้ในการ บอกข่าวของผมด้วยนะฮะบางทีอาจจะหายไปหรือนู่นนี่นั่นตอนนี้ทำอะไรอยู่อะไรอย่างนี้นะฮะก็มาบอกเล่าพูดคุยกันในนี้แล้วกัน แล้วอีกไม่นานนี้ก็จะมีคลิปใหม่ออกมาครับฉะนั้นแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ